สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิม แล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้วก็ อี พี ที่ แปดสิบสาม กันแล้วครับ ก็ขอบคุณมากเลยที่ส่งทีมให้ผมรีวิวกัน ก็ทีมนี้นั้นเป็นฟูลทีมชาติฝรั่งเศสครับ มาในระบบ สี่ หนึ่ง สอง สาม ครับ ก็คือเขาส่งมาให้ผมจัดแผนให้ด้วยครับ ก็จัดให้ตามนี้เลย คือดูจากตัวแล้วก็เอาเป็นแผนนี้แล้วกันจะได้บุกมันๆนะ มูลค่าทีมก็อยู่ที่ สามจุดห้า ล้านล้านครับ หรือ สาม ล้านล้านก็ได้ครับ ถ้าลองตัดเราดูไปเนี่ยประมาณนี้ ส่วนค่า ไอ พี ก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ ครับ มาดูทีมกันเลยกันก่อนครับ ก็จะเป็น โอ อ บวกสาม เลี้ยงบอลบวกสอง ส่งสั้นบวกหนึ่ง ส่วนฟีเจอร์ก็จะมีอยู่ สอง อย่างครับ ก็จะมีอย่างแรกนะครับ ก็จะมีจบสกอร์ยืนตำแหน่งบวกสาม สปีดต้นความเร็วบวกสองครับ ส่วนอันที่สองก็จะเป็นสปีดต้นคล่องตัวบวกสาม ปริยาควบคุมบอลบวกสองครับ ตามนี้เลยมาดูที่ตัวแรกกันเลยครับ เป็นไม้มิยองครับ เป็นปี ยี่สิบสาม พี แอล บวกแปด stat ที่เด่นที่สุดก็น่าจะเป็น จี เค ปริยาครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รองมาก็จะเป็นปริยากับส่งบอลนะ ตามนี้เลย แบ็คขวาเป็นเกรนเดย์ครับ เป็นปี ยี่สิบสาม เอช ดับเบิลยู บวกแปด ก็เด่นที่สุดน่าจะเป็นสปีดต้นความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบแปด ไปเลย ตัวนี้สุดยอดจริงๆครับ รองลงมาก็จะเป็นความอึดครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ขอดู stat โดยรวมนะ ตามนี้เลย ตามนี้เลย แบ็คซ้ายเป็นเตโอเฮร์นันเดสครับ เป็นปี แอล แอล บวกแปด ก็ที่เด่นที่สุดก็จะเป็นสปีดต้นความเร็วครับตัวนี้ คือรู้กันอยู่แล้ว พอเห็นตัวนี้คือเร็วแล้วก็รูปร่างดีแน่นอนครับตัวนี้ สปีดต้นความเร็วครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ไปเลย โอ้โห จะโหดไปไหนครับเตโอเฮร์นันเดส ดูครับ stat โดยรวมประมาณนี้ ก็เอาไปยืนเซนเตอร์แบ็กก็ได้เหมือนกันนะตัวเนี้ย ก็ไปลองดูกันครับ คู่เซนเตอร์ครับเป็นโคนาเต้เป็นปียูโรยี่สิบสี่ คู่กับฮุนเด้ครับเป็นปียูโรยี่สิบสี่บวกห้าเหมือนกันครับ ก็ถ้าดู stat แล้วนี่โดยรวมคุนเด้ดีกว่านะ ดูครับกระโดดนี่หนึ่งร้อยสามสิบไปเลยครับที่เด่นที่สุด ส่วนโคนาเต้ก็จะเด่นในเรื่องส่วนสูงครับ แล้วก็ความแกร่งดุดันครับตามนี้เลย ขอดู stat โดยรวมครับความเร็วสปีดต้นนี่คุนเด้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเลยเหรอเอาเรื่องเอาเรื่องจะจัดครับ ส่วนนิสัยที่มีอยู่ก็ประมาณนี้ครับ ขยับกันมากลางแล้วครับเป็นลาบิโอเป็นปี เอช จี บวกแปดครับความเร็วสปีดต้นใช้ได้อยู่นะ แล้ว stat ที่เด่นที่สุดก็น่าจะเป็นเลี้ยงบอลส่งสั้นครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ความอึดด้วยครับลาบิโอ ขอดู stat ซี เอ็ม ครับ ซี ดี เอ็ม แล้วกันนี่ สีแดงเถือกเลยครับ คือตัวนี้รูปร่างดีแล้วก็น่าจะเติมเกมรุก น่าจะยิงได้อยู่ครับ ถ้าแบบใส่ยิงไกลไปนี่ผมว่ามันแน่นอนครับ ขยับกันมาเป็นคู่กลางรุกนะครับ เป็นจีโนล่าเป็นปี แอล เอ็น บวกแปด คู่กับอองตัวกิสมันครับ เป็นปี อี เอ็น นะครับบวกแปด ก็ถ้าให้ดู stat แล้วก็ต้องเป็นจีโนล่าครับ ที่ดูดีกว่าเห็นๆเลยครับ นี่เลยตามนี้ครับ ที่เด่นที่สุดก็น่าจะเป็นนี่ครับเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสามสิบแปด ไปเลยครับ ก็ประมาณนี้นะ stat โดยรวม ส่วนนิสัยที่อยู่ก็ประมาณนี้ครับทั้งคู่ มาดูปีกกันบ้างครับ เป็นเอปาเป้เป็นปี ยี่สิบสาม ยู ซี แอล บวกห้า ส่วนปีกขวาเป็นโคมองครับ เป็นปี แอล แอล บวกแปด โอ้โห ดูครับ สปีดต้นความเร็วนี่โคมอง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ไปเลย จะโหดไปไหนครับ โอ้โห เร็วปีแน่นอน ยืนตำแหน่งดีกว่า แปด นะครับ ส่วนเอปาเป้ก็โอ้โหครบเครื่องเลยครับ จบสกอร์ พลังการยิงไกลดีกว่าโคมองอยู่แล้วครับ ดูกันคร่าวๆ โคมองก็เลี้ยงบอลดีกว่าเอ็มบัปเป้นะ เปิดบอลดีกว่าอีก ตามนี้เลย ตามนี้ stat ส่วนนิสัยที่มีอยู่ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวหน้าเป้าเป็นคาริมเบนเซม่าเป็นปี เอ็ม ซี บวกแปดนะสองเท้านะเบนเซม่า ที่เด่นที่สุดก็น่าจะเป็นเลี้ยงบอลครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ลงมาเป็นจบสกอร์ หนึ่งร้ ร้อยสามสิบสาม ประมาณนี้ ส่วนตัวสำรองก็จะมีวิราที่ดูดีหน่อยนะ แล้วก็ซีดานปีนี้ก็เพชรในตมเหมือนกันนะครับ คือแล้วผมก็คิดว่าหรือว่าจะเอาวีล่ามาเล่นด้วยครับแทนกิสมัน แต่ถ้าเอามาแทนเนี่ยก็คือเอ็มบัปเป้ก็จะเหลือแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครับ จะไม่ได้เนี่ยครับจะไม่ได้ team color ก็เลยโอเค ยอมมีแล้วกันครับ ยอมมีค่าพลังนะครับ คือถ้าเอาวีล่ามาเล่นก็อาจจะเป็นแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับ แต่ก็แผนนี้ก็จะเน้นรุกไปเลยครับ ประมาณนี้ไปดูเทคนิคทีมและเทคนิคนักเตะกันเลยครับ let's go และนี่ก็คือเทคนิคทีมนะก็เล่นเกมรับเป็นสมดุลเล่นในกว้าง หก เล่นในลึก สี่ เกมบุกต่อบอลเป็นสมดุลเล่นในกว้าง ห้า เล่นในกรอบ เจ็ด เตะมุมฟรีคิก สอง แล้วก็รูปแบบทีมเป็นปกติ และนี่ก็คือเทคนิคนักเตะนะก็ประมาณนี้ครับเอาแหละไปลงแรงกันเลย let's go เอาเลยครับทีมเราเจอด้วยเป็นฟูลบราซิลครับมาแน่นอนครับเกมนี้ทีมชาติเจอทีมชาติว่ะมาแน่นอนมาครับฝั่งเราจะบุกจากซ้ายไปขวาเริ่มเคลียร์ก่อน โคนาเต้ ไหลมาตรงนี้เอ็มบัปเป้ลาเบโอกิสมันยังไม่ถึง เป็นฝั่งบราซิลครับที่ ดูดีดูมีราศีกว่าตอนนี้ แล้วยิงเลยก็โอ้โหโดนขึ้นนำไปก่อนครับจากกาก้าโอ้โหยิง เวอร์อะไรขนาดนี้ครับ จิโนล่า ให้มาเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ first touch เร็วมากเอ็มบัปเป้แต่ว่าเจอจิ้มลูกนี้ ไม่ฟาวด้วยครับแล้วจะโดนสวนไหมโอเคครับเจนเดดักได้ ให้มากิสมันก็ ยังไม่ถึงครับจ่ายบอลไม่ค่อยดีครับตัวนี้ มิชายสันเจอลาบิโอโอเค กิสมัน กิสมันจ่ายมาที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ไปแล้วครับมีความเร็วอยู่แล้วเอ็มบัปเป้เข้าขวาแต่ว่าเจอ เข้าสกัดดีจริงๆมาครับยังได้ต่อเอ็มบัปเป้ให้มา เบนเซมาลูกนี้ครับ มุมแคบๆครับเลยซ้ายสวยงามครับตีเสมอไม่ได้ จากคาริมเบนเซม่าโอเค กริสมันลากมา ผมมอง เอาละครับลาบิโอ ยิงปั่นลูกนี้ไม่ค่อยดีครับ คือเหมาะกับลองสองมากกว่าแบบว่าไม่ต้องปั่นนะครับยิงไปเลยครับน่าจะเฟลครับลาบิโอ เอ็มบัปเป้ให้มาเบนเซม่าเบนเซม่าล้อจีโนล่าเติมมาแล้วครับจีโนล่า first touch มีความเร็วครับตัวนี้ ให้มาที่เบนเซม่าลูกนี้ก็เรียบร้อยครับคมๆครับ โอ้โหจบสกอร์ดีจริงๆครับคาริมเบนเซม่า สุดยอด นี่ครับ หมดสิทธิ์เซฟครับเอเดสัน แล้ววีนี้โอเคเตโอหม่งมาได้ จิโนล่าให้มากิสมัน กิสมัน หลบมาได้ไหลมาที่จีโนล่าถึงครับจีโนล่าลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ สามหนึ่ง ไปเลยครับ โอเคมาครับมาครับเริ่มเริ่มไหลเริ่มไหล โอเค โอ้จีโนล่าหาช่องอย่างดีครับ เติมมา สุดยอดเลย คาริมเบนเซม่าไปเลยครับเบนเซม่าดู เบนเซม่าโอ้โหเกือบได้แฮตทริกครับใครมาบล็อกไว้ได้ก่อนน่าจะเป็นเบเมอร์ครับ บราซิลยังได้อยู่แล้วโรดิโก้ทิ้งช่องนี้มา ริชาร์ซอนดวลกับคุนเด้โอ้โหยิงลูกนี้ก็หลุดกรอบไปเกือบครับเกือบ กิสมันไม่ถึงครับแต่ว่ายังได้อยู่ครับกิสมัน กิสมันเบเซม่าขอแต่ว่ากิสมันขอลองปัดด้วยซ้ายติดบล็อกครับจีโนล่า cut back มาเซฟได้แล้วก็โดนกิสมันครับโอ้โห ปัดไม่ค่อยดีครับเอเดซอนเลยปัดมาให้กิสมันเลยครับ ซ้ำไม่ได้สวยงาม อ้าวเอปาเป้ เอปาเป้จะจ่ายยังไปติดอยู่ เปิดมาใหม่จีโนล่าจีโนล่าบอกขอไปเองครับขอไปเองครับจีโนล่าดูครับแล้วก็ปัดด้วยขวาลูกนี้เอเดซอน super save เลย ลูกที่ห้ายังไม่มาครับจีโนล่าเปิดมา ลาบิโอแล้วโคนาเต้ยังไง ให้มาที่เอ็มปาเป้ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ ห้าหนึ่ง ไปเลยครับโอ้โห โอเคคุณเด้สวย พอมอง ให้มากิสมันเอาละครับจีโนล่า จีโนล่าไหลมาตรงนี้แล้วเบเซม่า เล่นชิงกันสวยครับแล้ว เอ็มบัปเป้ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ หกหนึ่งไปเลยครับ คีแรงเอ็มบัปเป้โอ้โห คือตัวฝรั่งเศสเร็วแล้วก็หาช่อง กันพร้อมเพรียงจริงๆครับ โอ้โห สุดยอดเลย จีโนล่าให้มากิสมันเบเซม่า จีโนล่าลองสองลูกนี้นึกว่าตรงกรอบ มันมากๆตอนนี้ ทิ้งมาตรงนี้ครับก็โคนาเต้สวยครับ คุนเด เจนเด โคมอง กิสมันดูครับดูครับโอ้ชิงกันแบบ ส่งกัน เท้าสู่เท้ามันจริงๆครับเกมลุก กิสมัน โคมอง ไปครับคราวนี้ขอวิ่งหน่อยครับโคมอง ดูครับวิ่งสุดเส้นยังไม่ยังไม่ให้ด้วยแล้วก็มาเองครับสู้ยิงใส่ก้อย เจ็ดหนึ่ง ไปเลยครับโอ้โห ความเร็วเป็นของปีศาจจริงครับ โอ้โห เราต้องนับถือฝั่งนู้นครับที่ยังเล่นต่อครับ โอ้โหสุดจริงๆเอปเป้ให้มาจิโนล่า แล้ว กิสมันยังไม่ให้คืนมาก่อนลาบิโอครับต้องลองส่องครับตัวนี้แล้วจะยิงแล้ว ได้ฟรีคิกครับคาเซมิโร่ไปเข้าหนัก นะครับ ลองฟรีคิกครับมาครับฟรีคิกนี่ มุมประมาณนี้ครับ คือถ้าฝั่งขวาก็ใช้เท้าขวาแล้วก็ มุมประมาณนี้ น่าจะได้แต่ว่ามันระยะไกลไปหน่อยก็ต้องเพิ่มความโค้งไปหน่อยครับจีโนล่าน่าจะยิงโค้งได้อยู่ใช่ไหม โอเคนี่ครับจีโนล่าโอ้โหสุดยอด แปดหนึ่ง ครับ โอ้โห นี่ ยิงอ้อมไปเลยครับแล้วก็โอ้โหเอเดซอนหมดสิทธิ์เซฟครับ นี่ครับไปดูกันนะครับฟรีคิก โอ้โห คือวันที่ผมอ่านอยู่นี้คือมีคนถามว่ายิงฟรีคิกไงผมก็ โอเคครับปกติไม่ค่อยแบบสังเกตเท่าไหร่ครับประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย โอเค อ่าครับ เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้แต่สวยครับ เอ็มบัปเป้แฮตทริกไหมแต่ว่าเนี่ยเป็นเบนเซม่าได้ได้แฮตทริกแทนครับโอ้โหสามได้ครับเบนเซม่า ได้กินเลือดตรงนี้พอดีครับ เก้าหนึ่ง ครับโอ้โหโอเคครับเป็นฟรีคิก ไม่โดนอะไรครับฝั่งนู้นกิสมันอย่าไปติดเล่นคาเซมิโร่แย่งมาได้แล้วก็เคลียร์ไปแล้วก็จบเกมครับมันจริงๆครับเกมนี้ คือตอนแรกเปิดมานึกว่าจะโดนแล้วนะ คือโดนแล้ว หนึ่งศูนย์ แล้วก็คิดว่าฝั่งนู้นเขาน่าจะ ตึงอยู่ครับแต่ว่าสกอร์ไหลครับสุดมันครับสุดมันนี่ครับมาดูสถิติกันเลยก็โอกาสยิงแล้วครับสิบเจ็ดครับเข้ากรอบสิบห้าได้มาเก้าประตูครับโอ้โหก็ถือว่าเกินครึ่งครับเกินครึ่งสุดยอดเลยฝั่งนู้นโอกาสยิงสามครับเข้ากรอบหนึ่งก็ได้มาหนึ่งประตูครับก็ถือว่าโอกาสเข้ากรอบนี่ก็ได้มาประตูมาเลยนะเปอร์เซ็นต์การบอลเราก็ดีกว่าครับประมาณนี้เลยมาดูเรตติ้งครับก็เป็นคาริเมเซม่าได้ไปครับ เก้าจุดแปด โอ้โหเอ็มบัปเป้ก็เหมือนกันครับสองตัวนี้สุดยอดจริงๆ คือเบนเซม่านี่จบสกอร์ดีมากๆครับไปลองใช้กันได้นะคมมากๆเลยแล้วก็ใช้ได้ทั้งสองเท้าคือแบบยิงแล้วแบบบอลมันเหมือนพุ่งๆหน่อยอ่ะ สุดยอดเลยสุดยอดแบบว่าสร้างสรรค์เกมเองก็ได้ลงมาล้วงก็ได้หาช่องก็ดีครับคือสุด สุดทุกอย่างครับเบนเซม่าความเร็วก็ถือว่าใช้ได้นะไม่ได้แย่เลยครับเอ็มบัปเป้ก็ตัวนี้คือเร็วมากๆครับดีไม่ดีอาจจะดูดูเร็วกว่าโคมองอย่างนะแบบบางจังหวะเนี่ยเอ็มบัปเป้ได้ไป เก้าจุดแปด นะครับเท่ากับเบนเซม่าเลยไม่รู้จะพูดว่ายังไงคือเกมรุกเรามันมากๆการ เชื่อมเกมต่อบอลนี่ต้องชมทุกคนเลยนะแบบในเกมรุกเนี่ยเอ็มบัปเป้จิโนล่ากิสมันโคมองก็อาจจะไม่ได้บุกฝั่งนั้นสักเท่าไหร่ครับเนี่ยประมาณสี่ตัวเนี้ยสุดยอดจริงๆครับชิงกันดีมากส่งบอลรับบอลกันนะเอ็มบัปเป้เร็วจี๊ดครับตัวเป็นตัวหนึ่งเลยที่แบบโกงครับเร็วคมจริงๆเอ็มบัปเป้สุดยอดจิโนล่า เก้าจุดหก จ่ายเพื่อนปุ๊บวิ่งเติมขึ้นมาหาช่องดีมากไม่รู้ผมปรับแท็กติกให้มันเป็น พี เอฟ สอง ด้วยหรือเปล่าเนี่ยมันก็เลยแบบหาช่องดีเพิ่มขึ้นอีกไปอีกนะครับแล้วก็คือจิโนล่าถือว่าครบเครื่องเลยครับใช้ได้ทั้งสองเท้าแล้วก็ความเร็วมีครับหาช่องก็ดีคมก็คมครับปั่นก็ได้ยิงก็น่าจะแรงครับยอดสุดยอดจิโนล่าไปใช้กันได้ครับใครที่ฟูลฝรั่งเศสหรือว่าปารีสใช่ไหมรู้ทีมอะไรนะประมาณนี้กิสมันก็คือทำหน้าที่คล้ายๆกับจิโนล่าเลยเล่นตำแหน่งกลางรุกเนี่ยเท้าซ้ายไงก็คอยปั่นได้ครับแล้วก็คอยเชื่อมเกมจ่ายบอลได้ลงมาช่วยเกมรับก็น่าจะได้อยู่ใช่ไหมนี่ครับยืนต่ำมาชุดลงมาช่วยอยู่ครับโอเคนะคือเหมือนคอยซ้อนจิโนล่าครับประมาณนี้เลยกิสมันแต่เท้าขวาก็อาจจะแย่หน่อยครับนี่ครับเตโอเฮนเดครับก็เป็นเด่นที่สุดในเกมรับเลยนะได้ไป แปดจุดหนึ่ง ครับมีความเร็วฝั่งนู้นก็บุกแทบแทบไม่ได้ครับถ้ามาเจอเตโอเนี่ยสุดยอดจริงๆตัวนี้เอาไปเล่นเซนเตอร์ก็ได้ครับ ก็ไปลองดูกันนะโคนาเต้ครับก็ได้ไป แปดจุดศูนย์ ครับตัวนี้ก็รองลงมาจากเตโอนะการเข้าสกัดดีครับในเกมนี้แต่ว่าในบางจังหวะถ้าแบบเจอฝั่งนู้นเขาบุกโหดๆนี้ก็อาจจะแบบโดนชิ่งแล้วก็หลุดมาได้เลยต้องระวังครับข้อสังเกตเลยนะ โคนาเต้ในบางจังหวะต้องระวังเลยโอเคนะเพราะว่าคุนเด้มีความเร็วอยู่แล้วครับคอยตามได้คอยซ้อนได้ครับแต่ว่าโคนาเต้ต้องระวังครับต้องระวังอันนี้ข้อสังเกตนะข้อสังเกตอาจจะต้องอัปเกรดไปครับแต่ในเกมนี้ก็โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมเลยครับโคนาเต้โคมองครับก็ไม่ได้โชว์อะไรมากนะแต่ว่าถ้ามีให้โชว์ก็ได้โชว์แล้วความเร็วมีครับลากไปสุดเลยครับแล้วก็ยิงเองครับไซก้อยยิงเท้าขวาใช่ไหมสุดยอดเลยตอนแรกผมจะยิงด้วยซ้ายแต่ว่าเท้าซ้ายเขาสามไงก็เลือกยิงเท้าขวาแล้วก็ไซก้อยเองนะสุดยอดเลยโคมองคือถ้าผมบุกฝั่งนี้ก็น่าจะได้เรตติ้งได้เยอะกว่านี้นะแต่ก็โดยรวมถือว่าโอเคเลยโคมองแต่ถ้าให้เลือกใช่ไหมผมว่าเอ็มบัปเป้ดูดีกว่าครับเกนเดครับก็ได้ไป เจ็ดจุดห้า ก็ยังไม่ได้โชว์อะไรมากเท่าไหร่ครับคือจังหวะแรกๆนี่อาจจะมีส่งติดบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าหลังๆก็เริ่มโอเคยืนนิ่งครับเริ่มนิ่งขึ้นประมาณนี้ผมก็ลืมดูเลยว่านิสัยส่วนตัวมีอะไรบ้างนะคือเรายังไม่ถูกทดสอบอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับก็เลยได้ไป เจ็ดจุดห้า ประมาณนี้นี่ครับการเข้าปะทะของเกนเดก็โอเคนะสองทับสองก็ได้สองไปเลยตัดบอลมีไหมก็มีครับตัดบอลได้สองถือว่าใช้ได้เลยเกนเดแต่เข้าสกัดยังไม่ได้ขนาดนั้นครับคุณเด้ครับตัวนี้เป็นยืนเซนเตอร์แล้วเร็วมากๆครับโอ้ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแล้วก็โอเคเลยนะแต่ว่ารูปร่างข้อสังเกตก็อาจจะดูตัวเล็กครับถ้าเซนเตอร์อ่ะคือถ้าผมแนะนำฝรั่งเศสตัวก็เป็นโรโลบองครับตัวนี้คือเร็วแล้วก็แข็งครับแต่การพลิกตัวก็อาจจะมีจังหวะที่ช้านิดนึงครับแต่ว่าโดยรวมโอเคเลยเข้าสกัดแม่นแม่นยำจริงๆครับผมก็ใช้อยู่ครับโรโลบองเป็นปี แอล เอ็น ครับบวกแปดสุดยอดเลยโอเคนะแต่คุณเด้ก็ถือว่าเฟี้ยวเฟี้ยวถ้าผมเลือกสองตัวเนี้ยโคนาเต้กับคุณเด้โอ้โหเลือกยากจริงๆครับคือโคนาเต้เข้าสกัดดีจริงๆแต่ว่าคุณเด้มีความเร็วครับอาจจะแบบเข้าสกัดพลาดแล้วก็ตามเก็บได้ต่อเลือกยากแล้วต้องเอามายิงคู่กันถึงจะถึงจะได้พอใช้ได้ครับเลือกยากเลือกยากแต่ถ้าให้เปลี่ยนเลยผมแนะนำเป็นโคนาเต้ครับเอาเป็นโรโลบองมาแทนเลยแต่นี่ก็หาบวกแปดมาครับโอเคนะเพราะว่าถ้าหาตัวอื่นก็อาจจะไม่ได้ boost feature ไงลาเบลก็ได้ไป เจ็ดจุดศูนย์ ก็ยังไม่ได้ถูกทดสอบอะไรมากครับมีจังหวะได้ลองสองใช่ไหมแต่ว่ายิงไปไหนไม่รู้ครับคือตัวนี้ต้องลองแบบต้องลองส่องเลยครับไม่ต้องไปปั่นมากครับถ้าปั่นนี่ต้องแบบกะระยะแรงดีๆครับไม่งั้นนี่เขินข้ามคานแน่นอน ก็ยืนเกมรับได้ดีครับโอเคเลยกลางรับคนเดียวครับแผนนี้ไมมียองก็น่าจะโชว์อยู่ครับถ้าจำไม่ผิดโชว์อยู่ครับ super save อยู่โอเคได้ไป หกจุดห้า ตามมาตรฐานครับก็ประมาณนี้ครับทีมนี้ก็ใครที่เห็นแมวตัวไหนก็ไปลองจับใช้สอยกันได้นะหรือใครที่เคยใช้ตัวไหนกันแล้วก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมก็ด้วยช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันโรนัลโญ่ ทิ้งมาให้กับอินซากิอินซากิเวียดมาได้ด้วยแล้วก็ยิงลูกนี้ติดเซฟไม้มิยองครับโอ้โห กีสมันกระชากมาแล้วครับแล้วให้มาที่เบนเซม่า เบนเซม่าเลี้ยงมา เบนเซม่าปัดด้วยซ้ายลูกนี้ครับคมๆครับคาริมเบนเซม่า โอ้โห ซ้ายขวาได้หมดครับแล้วก็คมจริงๆครับจบสกอร์ เบนเซม่าให้มา เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ให้มาจีโนล่าลองปั่นลูกนี้ครับโอ้โหด้วยซ้ายสังหารเลยครับจีโนล่า เดนเดเอาแล้วครับ ลาบิโอจิ้มมาให้เบนเซม่า เบนเซม่าจุดเดียวมา คาริมเบนเซม่าเรียบร้อยครับ สุดยอด จิโนล่ามาเอ็มบัปเป้ เบนเซม่า เบนเซม่าไหลมาที่จิโนล่า จิโนล่าเปิดมาเอ็มบัปเป้บอลเล่ลูกนี้โอ้โหสุดยอดครับเอ็มบัปเป้โอ้โห เบนเซม่ามาที่โคมอง โคมองกระชากเข้าในมาแล้วโคมองให้มาที่เบนเซม่าแล้วยังไงเรียบร้อยครับโอ้โห สุดยอดครับเหมือนเขาเซฟเข้ามา ทางโคมองครับซัดไปเลยเป้ ไม่ค่อยดี โอเคโคนาเต้ โคมอง โคมองไปแล้วครับดูความเร็วไปแล้วครับ ข้างในมีคาริมเบนเซม่าลองเปิดไปดูครับเบนเซม่าแล้วกรีซมันได้ซ้ำครับลูกนี้ยิงแบบนิ่มๆครับ ไม่ต้องเน้นแรงครับเน้นทิศทางแล้วก็ชิ่งเข้าประตูไปเลย สุดยอด โคนาเต้สวยครับ สกัดดีล่ะ ลาบิโอจิโนล่าเอ็มบัปเป้ทิ้งมาที่คาริมเบนเซม่า เบนเซม่าให้มาที่กรีซมันด้วยซ้ายกรีซมันได้ต่อครับโอเคสวยงามครับอองตัวกรีซมัน ลาบิโอ ลาบิโอให้มากรีซมันไม่ใช่ เป็นเบนเซม่าไม่ใช่กรีซมันสวยงามครับคาริมเบนเซม่า เบนเซม่า เบนเซม่าให้มาเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ไปแล้วครับเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ยิงแล้วกรีซมันซ้ำได้ครับโอ้โหแต่ว่าโดนจับล้ำหน้าโอ้โห